เมื่อสูงเงวิดาเจ้าขึ้นเมืองสลายตายหลายพบ San Pai Mung ปกเสือตื่นในวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองแห่งสาวสองค่ะ เมื่อได้ตรงตักพี่ดอกปันแทงดังของ YouTube เป็นปอกกำสองวันว่า เอฟ ซี กูก็ตีเปิดปันแหง รายการ เมื่อได้เฮาคามาอุบกันแสงกับไปลองเงาลายซึกมัน เอส เอส พี พี เย่าก็ อาร์ ซี ของสีเอาขึ้นจึงได้ สาม เซนตัง ยิบกองหนังกัน ใจย่อ มันยิบกองเสียมกายิบเมืองป่า เอส เอส พี พี โคเขียววันไทยแต่ เอาตื้อตังมันเฮ็ดคุณสิแล สางเล่า ห้าวเต้าเย่าก่อนเน่า กองกลางเสกว่าแต่มือหนึ่ง อามีปรสีเตียกเลียงเส้นตั้งการเมือง อ่ำหัน กับนั่นแหละตกเป็นเครื่องมือเปิ้นเปิ้นใจกินเปิ้นใจตายเปิ้นใจกว่าเปิ้นใจเฮ็ด ก็ นับ ปีเมืองบ่มไว้ กับในเส้นด้านที่สามในอาซีของเสียวคิดใด อันมีปรสีเตียกเลียงเอาไว้ วันเมื่อใด ย้อนสังลาเอาขึ้นจึงได้ในความคอในไผก่อมเก็บป้อเป็นจุ่มยิบกอง กับใน อามาได้เป็นค้างเขียอีอามาได้เป็น เอ็ม เอ็น ดี เก้าก้าเยาก็ เอล พี พี โคเขียววันให้ อันใครเฮ็ดคุณในหลังคนเมืองใดกานั่นกุยโฮมบาซึกมันแดละลายเจ้าคือเจอกล้าขายยาเมากำตั้งนำเลยตั้งหลายจื้อใน ตื้นเดมเกี่ยวอาศีของเสียวขึ้นถึงได้เอาไว้ ปีน้องปันแหง อะไรมันเตียดโตยก็เตียกเลี้ยงหนีเขาโฮมกันเสียยื้อของเสียวขึ้นถึงได้ที่เรียกว่า เต็มที่ได้เต็มทุนเอาไว้ กวย ปองจู้ปองเจ้ซึกโลเลอันว่าใน ย้อนเปือว่าเยื่องอ่านนั่นมันอ่ำเหมือนกัน เมื่อหนังโคเขียววันให้นั่น เขาแค่ไร ลองสุนไรสุนเป็น ตีถ้วยใจตีหายใจวันเสียแลอยู่กว่า ปานสึกปาน ตีเตสันเทเขาได้หนึ่งเฮก็ว่าหกสิบสี่ถึงมาย่ำเดียวห้าสิบเจ็ดปี พรดีมีหาง กวนเมืองยากินขัน ยากินย้อนเขาตายตั้งนำได้ตั้งหลาย เออในลองคู่เขียว ซึกมานได้ เผยลูกเผยหายเผยตายก็จมเอาไว้ เหมือนที่ไอ้ต้าพงเกี่ยวเขาวันเมื่อไหร่ ที่เรียกว่าเกี่ยวสีวันให้เอาไว้ ย้อนสังลานย้อนว่าป้อหลูได้ตายมาในหลูได้เป็นคู่เขียววันให้ ป้อหลูได้ขึ้นตึกเฮียนซึกเสยื้ออาสีของเสียวขึ้นจึงได้ก็หลูได้เป็นวางให้ อันไหนก็มันเปลี่ยนไว้ ปีน้องหูปันแหงทั้งหลาย ปอในทางการซึกแลเยื่องอันเยื่องหมาย ข้าวหึงนั่น ซึกโคเขียวในมันไว้เป็นจ่าตายมัน เทียนเอเขาก็สั่งให้โคเขียวกว่าตายเลยนาซึกมันก็สั่งให้กว่าตึกเสียได้ให้โคเขียวกว่าตายเลยเหมือนกัน ก็ได้พี่น้องนะออกโค้งเขาก็งำคอโคเขียวมาได้เป็นป้ายมักมีให้เงินตองละละกองกลางมามือจิ้นยามาเนี่ย ปองว่าจุ่มเลยก็มีบโคเขียวเลยให้เป็นเหยื่อเลย ตีในปีน้องหูปันแหงทั้งหลาย เมื่อหน้าเข้าข้าเวียดป่า เพราะว่าเวียดป่าลุกปอไหน เจ้าจักเตียนเวียดก็เลย กวยกาปอใครป่าใหญ่ ป่ามุงคำห้าป่าหลงเหมือนหนังว่า ตีเลยเอาเหยื่ออันเยอะๆนั่นสิได้เวียดเออเนี่ย ปองว่าข้างละปองไอ้ผีคู่เขียววันให้เนี่ยเป็นเหยื่อกันนั่นกุ้ยแต่ได้หยอกปลาเล็กแต่ได้เอาปลาใหญ่ โคเขียววันให้เนี่ยเหมือนลูกไก่อยู่ในมือ เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ จะบีบก็ตายจะคายก็รอดการนั่นกุ้ย เขาเจอไหน ปอเฮาขามากุ้ย เสียนตั้มเตียกเลี้ยง อ่ำเฮ็ดตาจื้อคือเลวานมึงเอาไว้ ก้อย กวนอ่ำโหมหางอ่ำผู้ลองป่องปึงนั่งการเมืองสวัสดิ์ตับซึกจิงได้เฮาใน ยองเลยยองกันอามกันยองกัน มันเป็น ลองอันตะปียองสลาสลายยองตะปีสิเดอยู่กันกว่า สลาแก้มแก้แก้เฮ็ดไหนก็อามกันสางละ สางละกานั่นกุ้ยปีน้องปัญญาทั้งหลาย ก้อยเมื่อกูก็ฮู้ว่าโคเขียวนั่นเป็นเหยื่อ ตากูจุ่มจุ่มยาว มันปันตื้อดังไฟเขียวใจรถใจกา เลียนมาโดยเสียดาสายดังสิตึกเฮียนซึกมังอาสี ของเสียวขึ้นจึงได้เอาไว้ ซึกโคลายก็เงื่งถอย ถอนออกมา จอมซื้อยอดซึกลาดว่า เฮาหนังกันตึกกันใน ภายในน้ำตอนควันหลี สังเฮาหนังกันโฮมกันเอาขึ้นจริงได้ จองดีลี ตึกกันลีห้าโฮมกันเสียเอาขึ้นเมืองลี โคเขียวลาดวานาตีซ้อนนาตีเกานาตีเมื่อเนี่ยเมาเอาป้ายวนย้อนบัวมันไหลกาน่านคุย ในทางการเมือง กอบนั้นได้ถอมาข้อสั่งความสอนปองจู่เสียมกาโฮมปามิ้นออนไลน์ซิมนาอำนาจอันเฮาข่าวว่าของสี่ซึกมา เสียได้ลำตึกยื้อ ถึงมายามอยู่ใน หม่องนกเขียวซิลอแลเขาอันอยู่ไว้ดัง ขูเตียง ยอกมีจือใน เมื่อว่ามันก็หมักลงลิงเข้ามา ญาเทียนอีห้าญาหม่องวันให้ห้า ไปได้หู้ว่า ลองลูกตายหายที่ไหน หมากได้ยื้อมาหาลูกจอมกันเมื่อดังเสียนไปเมืองหลักกลางเลยดินเจ้าวันเมื่อไหร่ ปอขามาด้วยข่าวที่ในมันเตียดโตหลีตั้งใจฟรีดอมเขาก็เตรียมโพสต์เอาไว้พี่ดอกก็ด้วยลายย่อยเยี่ยมไหล เอ้ยสังลาอันเสียไปเมืองมาลาว่าโคเขียวเป็นเหยื่อของกูจุ้มจุ้ม ปอมันเลียดมันเดถือเป็นเหยื่อฮะก้นเงือเนี่ยมันหมอเลียดอ่ะ กวนเฮากูก็เนี่ยปอขามาด้วยเนี่ยเลียดตั้งแต่เกิดมันมีฮะ เลียดพองเงือพองเป็นสภาวะสมตะเป็นธรรมดาของมันเนี่ย กล้วยกาปออื่นอือยาวนี่แน่ ถึงจันดีว่าเศร้านะ ปอเศร้านาเนี่ยใจกว่างปองกับปองต้องจานอ่ะใจกว่างตกกับมกต้อง ปองว่าหางปองว่าอื่นเอื้อ เออมันเป็นอย่างนั้นซึกมาจุ่มๆเปลี่ยนไป กล้วยวันไม่ได้อันเสียนไปเมืองมาลาดว่าโคเขียวเป็นอยู่แลอาสีของเสียวคิดถึงได้ จ่องดีกินเวียดห้า กานั่นกุ้ย ใครลาว่า ตับสิ่งสิ่งใด ของเสียวคิดถึงใด ศีลสมาธิปัญญาอันว่าได้ดูได้ใจน้ำนะ อันจอมเสยยอดซึกเยี่ยนกันเยี่ยนกว้าง ยากกว่าด้วยไก่ ลีที่สุด อันปองจู่เขาเฮ็ดนั่นเนี่ยอำจะว่าแต่ได้เอาขึ้นจึงได้เสด็จปกตังเมืองเราเลี้ยวก้อนขอแต่เฮ็ดเป็นการ ผู้เขียนเสด็จเพียวเขา ขอเสียวขึ้นจึงได้ หมอเขี้ยวหมอแข็งหมออุ่นอ่อนหมอยุบยานหย่อนยานปันกันไล ตีในเป็นห้องว่า ผู้อันอ่อนหูหลีเลยว่นกวางหันไกลเอาไว้ วันเมื่อได้มันแล โคเขียววันให้มีหลอง หันพิษเดีกันอิดออดปิดปอดเจอใน กวยคาริเกไรห้ามเกไรห้ามาได้เป็นเจ้าคุณเสียงห้าสู้สองนี้ยากาหงปา ผู้ใหญ่ก้นหลงโคเขียวเหมือนเจ้าหนอเล็กตันอ่องจ้ากว่าซื้อในฮอดถึงไม่ดีปีดอเส แก้วเสียงเงินทองตั้งนำเลยตั้งหลายตีใส่รถใส่กามาหมอนกาหือน่ะคือเตรียมไรถอยน่ะคือเตรียมไรซุ่มเสด็จเนี่ยกีเสด็จกีหน้าตาลูกคนใจ เสียไหนเขาก็ดึกคัดใจเสด็จเฮ็ดเอาไว้ อยู่ในเสียงไว้เมื่อได้หันว่าของเสียวขึ้นจึงได้วันเมื่อได้เนี่ยให้ด้วยเงาลายมัน อย่าเป เจอไม่ ไว้ใจกัดกัด เอาไว้ ปองจู้ปองเจ้ที่ไหนเงาลายมันดีเลียงลายมาอยู่กุ้ย มีข้าวหื้อก็มีข้าวเหี่ยงเลียดไม่แดงแดงก็วันหนึ่งได้มีผล น้ำนองนองไหลข้าวหื้อ พอข้าวเหี่ยงมาน้ำก็เหี่ยง ปีดาจาคือเมืองสันบ่อย เมื่อน้ำมาเนี่ยปลาได้กินหมด เมื่อน้ำเหี่ยงรู้ หมดก็สำลีขึ้นกินปลา กอบไหนใจกัดศีลสมาธิปัญญาอันไหน ลีไลใจตีแลลีไลเยี่ยนกันเอาไว้ ยามทน เยี่ยนเอาลูกกวนใจ สามเทว่าอาสีของเสียวขึ้นถึงได้ ส่งแห้งซึกขึ้นเมื่ออยู่ปักเศร้าขึ้นเมืองสีปอกยอกเมเมืองกึ่งไล่ค่ะ ก็เขียววานให้ปองจู้ปองเจอันเหตุการผู้เขียนเลยยาวันเก้าเมืองอยู่เจอในเขาก็ตีโฮมมาเสมาตึกของเสียวขึ้นถึงได้ มันก็ได้สืบปันเฮียงใครไล่กองใครไล่กลางใครหมักมือจินยามใครไล่สังเอาก็ได้ตึกเทียงกำลงเลยอายเก่านี่มันก็ดีว่าจริงนะ ก็ไหน ตีไหน ปันโคเขียวเขาคามตื้อเฮ อามนั้นก็ปันมันหลุดตื้อเฮ ปันขาพี่น้องแหมกันเฮ มันแลโคเขียวเนี่ยคาเดไล่ใจกันอยู่ห้าอำนั้นก็ได้ปัดกันห้าเนี่ยก็ปันขาห้ำกันกำนึง ให้มันหูว่า ตัวปอตัวมีแหสองจุ่มใน ผาเป็นก้นภูเมผาเป็นก้นใจเนี่ยให้มันหูอันดัง โคไลจังไกสุดมากขึ้นเนี่ย ปอให้เมมึงเนี่ยก็ตึกปุงมองอาสีของเสียวขึ้นถึงได้ ปอมันไหลมาอยู่ในหมอหูใจยาวเนี่ยกวนเมืองได้มีแต่ที่ลืมซึกโคไลปีน้องหูปันแหงทั้งหลาย กอบในวันเมื่อไหน ซึกมันลาดว่าไว้สร้างแก่นตกเลือนหาใน ให้หมองนกเขียวถอยทอนออกอำว่าได้เปลี่ยนตั้งเมืองลางตั้งสิ่งเยอะเกี่ยวกูอ่างโตจ้ากว่าจะในตื้นเตรียมได้มีไว้ ลองได้ได้มันเป็นลองอันหลอกงึดกันไว้กะ ตีมังตีห้ำมังตีห้า อามนั้นก็โคเขียวได้คุกก้อมน้อมอยู่ใต้อาณาใต้ผ้าตุ่มกว่าหือเกี่ยวเสียงเงินทองมีจังอีก็โต้ต่างมาปันกา อันนี้ก็เปลี่ยนไร อามนั้นก็อำไรฮับเกี่ยวเสียงเงินทองอีสังสู่สู่หลได้มือเมียวเหลียวอันได้มันก็จังเปลี่ยนกว่าไงก็ไม่ได้ ของเสียวขึ้นจึงได้ตับสิ่งจึงได้ ใจกัดกัด ใจเย็นเย็นเสียได้เปิดด้วยเงาลายมันก่อน อย่ากึ่งกลางมือ ปอมือมือเหลียวในสิ่งกองแตก ปอแตกในมันเจอจุ้มต่อจุ้ม อันนี้ว่าว่าผู้ใหญ่กุนลงอาศีของเสียวขึ้นถึงได้ตีบ้วน รายการนั้นมันจะว่ารายขัน คู่หันแด่สั่งอำแจกปีดอกปัญญาทั้งหลายอยู่เดียในก้นทัดสัง เงาลายนาซึกปางตึกเลยการเมืองยามเดียวนี่ตื้อดังมันไปปันเท่าไป อันป้องจู้ป้องเจ้เขายื้อของเสียวขึ้นถึงได้จมหนีจากแดนลิ้นนี่ก็จันแห้งไพ่ปันเมืองได้ปอดหอง ย้อนบุกจุ้ไม่ก้นหย่องเขาแลตะปโดซึกมามันมีลองตอกแตกกันปอหลังตอนหนึ่งก็เลยว่าปอจันแห้งไพ่จมหนีจากแดนลิ้นหนังหรืออาซีของเสียวขึ้นถึงได้ตีไรไม่จะว่าเฮ้ตีในในเงาลายมันเข้มเฮ้หิบเอาซึกออกมือ ในด้านการซึกเนี่ย มันจันกันไว้ลายใน เจอกัดกัดใจเย็นเย็น ตีเปลี่ยนวันของเฮา มีวันออกก็มีวันตก มีมือว่าก็มีมือใน มีมือในก็มีมือผูก เอออันไหน ปีน้องผู้ปัญญาทั้งหลาย อาสีของเสียวคือจึงได้ ปอเจอไม่แล เจอโตสะ เฮียนซึกโหปากโหเฮงสิได้ตึกขึงลายยอบจอกสู้ถงลมบ่ไหน ปอสู้ถงลมได้กว่ามีบน้ำตาตีซึกมา ตีตะมาโดมา ใจเกี่ยวสิ่งนั้นก็ซื้อเทียนันเป็นปอมันเมไต กว่าคู่กอมดอมตีมินออนไลน์ จอยสู้ถงลมมีหนึ่งลาของเสียวขึ้นถึงได้มาหมังแก้มหลายยาว ปุ่งแตกอะ ม่านดีจอยอาสีห้าม่านดีจอยคู่เขียว กูก็ว่าเรื่องนี้กูว่าจอยหมองโลกเขียวก็เออเป็นลูกน้องเขารู้เปิ้นบ่ห้องอาจุ่มมานวานให้นะ อาสีของเสียวขึ้นถึงได้เนี่ยทอมจื้อเสียงตับซึกกุยก็มันป้อมเก็บจุ่มยิบกองกลางกูงงในกลางงานกุยก็ป้อมเบิด จุ่มอันใครเฮ็ดขุนในลุไลเหียมตายอันมึกต่อคนเมืองใต้จะได้เปิ้นก็จังอาสีของเสียวขึ้นถึงได้ ย้อนเฮ็ดตาคนเมืองใต้ เออบ่เป็นจังนั้น อย่าฮิตโทซึกขึ้นมือ อยู่ดีแสนไว้เมืองได้หันถึงจังนั้น สางชื่อว่ากึ่งก้างมือวันไหนก็ตื้อเนปึ้งป้าง ปอปึ้งป้างย่อเดปึ้งป้างดอกพลา อาจจะว่าห้าวต้าหน้าวกาล้านกุ้ยมองนกเขียวก็ได้เฮ็ดเหมือนกัน มันก็ได้ลิ่มเซมัน หุยไผ่เขียวบันเสด็จตึกอาสีของเสียวขึ้นจริงไต แน่นอนหาในเวมไรพี่น้องปัญญาทั้งหลาย เออ ลายมันเนี่ยเส้นทางมัน ตื้อดังมันในเงาลายมันเป็นอยู่ยามเดียวในมันกว่าหูใน ป้ออ่ำยุ่มในจามด้วยล่ะของเสียวขึ้นจึงได้เอาเฮียงซึกออกมือสามเฮียงไว้ในปุ่งแตก เมื่อสายแล้วแตกพี่น้องเขาวนได้รู้ เมื่อดังเก่งคำอ่างโตก็แตกแล้วสายดังโต เมื่อสายกลางเมื่อดังลายคาเนี่ยดังทุ่งเยืองเมืองลางจะเนี่ยก็แตก เมื่อดังออกลายคาเมื่อดังปุ่งลงบักตีลอยของเมืองใหญ่ สายลีกรุงหนิม จ้ากว่าจะเนี่ยก็ปึ้งปัง แตกเมื่อสายแล้วก็แตก กอบไหนเนี่ย ปอแตกมาเนี่ยมันจะว่า จุ่มเป่าเป่าสดๆกันนั่นกุย จุ่ม ปองจู่ปองเจ้เขา เตหงกันแสดงมังอาสีของเสียวขึ้นถึงได้ เทียงกำหนึ่งเออเนี่ยมันก็เปลี่ยนไร ตีใน ปีนอกเจ้าคือเมืองสันลอย ใจกัดใจเย็นมีศีลสมาธิปัญญา เอาไว้ตีลีนะ เข้ารายการเนี่ยอยู่ที่รายการ San Pai Mung ลาดว่าเออตาพงเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวสีวันไทยเนี่ยไล่ลาดกว่าข้อนึงเมืองไกลนะ ตาพงเกี่ยวในสองมัน มันเลียหามันงือหาวันมันเนี่ย อันอื่นอือเลยอันงือนั่นมันจะตาพงเกี่ยว มันตุกข้าห้าถอมเอาจีมันก็หู้ว่าตาพงเกี่ยว ตั้งหมายพงเสด็จหล่อเกี่ยวหล่อก็คอกเกปริชา เกี่ยวหน้าสองก็พี่น้อง ในพื้นที่ดังหูสนปุ่งวัวไฮกุยเมืองต่างหมังปอดหมังตีเจอใน เทียไรเขากว่าไม่ผีโคเขียว งอมงอกมนโซหออำพัดตักเสียงอำพัดถิง ตีแล้วตีเทียไรออกข้อสั่งว่าโคเขียวเดียมและยิบกองเสกเข้ามาแล้วปืนดีเจอในก็ตื้นเตรียมไล่เขา สาจะว่าคิงแข็งขิงต้าเทียไรเขาก็ไหนโคเขียวก็จ้างเป็นพักกับเรา เออปีนอหูปันเฮง ทีเอ็นเอลอีในปีไอมันอูมันเป็นเผยในวันเมื่อได้เขาก็หู ในทางการเมืองในในทางการศึกลึกๆห้าปีสิบปีเทียไรป้อมีเฮียงเหยอะเมื่อเลยเหียมแบบโคเขียววันให้ อันนำผู้รองปองปึงในอันเป็นซึกหมูถุงหมูทายาวันยาเมืองไทย ปองว่าฮะไม้พงตาพงเกี่ยวเขาเขามีหมาอ๋อมีปลายวนมีดาวหูคู่ลีเกอไอเขาจะในทางเรียกอะไร ปิกสมาเขาเหตุการณ์แต่จึงได้เด็ดอันเหตุคุณเถินผ้าสามเฮงจะได้เก็บขอนย้อนเงินอ่านจู่กวนจะได้ยากเก้าต่อ ไว้อย่าลืมว่าเขาก็อ่านเผาเวทวานให้เหมือนกันเยื่องอ่านลึกๆ จุ่มเป่าเป่าสดๆวานให้นี่ ป้าบนท่าสางเขาสมาเปิ้นนี้ ว่าเปิ้นซี่ว่าเปิ้นจับผัก เจ้าเก่ามีตื้อตั้งหลายเฮ็ดมาห้าสิบเจ็ดปีลองดีซ้ำมีสังลาตาจื้อคือในวานเมืองเอาไว้ มันกึ่งงามได้กึ่งดันอยู่ใต้อาณาอำนาจของปองจู่ปองเจเลยอยู่ในมือของเทียนไอ้ไม้พงตาพงเกี่ยวกันไหน มันกึ่งห้าวดาวหน้าเขากำโคสู่เสียเอากาตายเตี้ยนเตี้ยนต่างคิดอยู่อยู่กูมือกูวันไหนอันนั้นอย่างดีเสียไปเมืองนั้นว่าตาพงเกี่ยวมันก็เกี่ยวเหมือนจื้อมันเออ ตัวแรกวันไม่ได้เฮียงเหยี่ยวมันก็คือฮะมีนาทีเก็บซื้อก็น่ะมีเผื่อก็เฮห้ามได้น่ะนะ มันได้ตึกมาถ้ามันได้มวยใต้ครับวันหนึ่งพอเฮียงมันเหยี่ยวมาเนี่ยวนได้แล้ว หมากอ้ออ๋อพวงหันหมากอ้ออ๋อสู้ถงลมเนี่ยหมากอ้ออ๋อคนหลงวันให้กูก็ หมากอ้ออ๋อปลาลูกไว้ อย่าพิจารณา ใครลาเฮียงไอ้เนี่ยเฮียงก่อนนะ เออเออน้ำมันเปียว่าน้ำมันเปีย เกิดมาในสิ่งตรงใต้นี่ก็ มันกึ่งงามแน่นกึ่งดานี้ อยู่ในเมืองใต้ได้หายใจนี่ก็มันเสียลายลมในเมืองใต้ ย้อนกิน เข้าพอให้มีหน้าเมืองเฮา อ่านว่านั่นก็ติดหนี้คนเมืองใต้โตตายสู่จะไหน จุ่มวันให้ ปีดองหูปันแหง อยู่ดีรายการใต้ได้อามผู้ได้รัดโตวันให้จริง ยามยุ่มเขาก็มีมา ยามเกียกเขาก็มีมายามปันเฮียงเขาก็มีมา ไว้ใจ หูหอกหูซาเสยยิบกำใจอาณาว่าจะใจลายเก่าปืนเก่าอำเอาขึ้นจึงได้อำเมาวนตาได้ ปันตีดังเจ้าคือเรียกลอกยิบกองกลางสีแข็งคอตึกตอเพียวได้ ปอขลาดน้ำลองวันให้ลาดมือไหลก็โตซ่าขึ้นมือนั้นลงตัวโตเลยขึ้นมือนั้น เออ มันเติกเดียว ตามผู้เลยไปวน ปีนอจากคือเมืองสันลอย เป็นไหน อะไรก็ลองต้าพุ่งเกี่ยวเกี่ยวนะย้อนว่ามีอยู่มีคาลิบเอาไว้ ลึกๆหูคอตรงตะกันมือได้อาสีเจอกัดกัดใจเย็นเย็นอย่ากึ่งก้างเสียงเข้ามือนะมึงได้ เสียงกองจางเตีย ปองจู่เขาจางเนี่ย จางเอารถเอากาจางโฮมมันเสดมาหมังปอกกำสองปันเขาห้ำกันตายก่อนเฮาจังได้ขึ้นมือ เกลิปันอันไหนเตลีเอาไว้ตรงตักกูก็ปอกกำสองเอาคอที่หนึ่ง สืบสิได้ เฮาขามาด้วย ข่าวโดรน อเมริกันที่เรียกว่า คึกเข้มไว้ โดนแซนใน ปีเราเจ้าคือเมืองสันลอยเป็นข่าวลือหลังเอาไว้มือไหน ตั้งข่าวนอกเมืองตั้งข่าวเมืองไทย เขาเล่าว่าอเมริกันเตส่งโดน ที่ห้องว่าสวิตแบรด หนึ่งปากลำ ปันยูเครน สืบเสียด้านก็เตส่งมาโดน อันขึ้นจันมันเทียงสิบลำปันยูเครนเหมือนกัน แต่ดีใจโดนจากว่าซึ่งในสิได้เข้านาซึก โดนจะได้แต่ได้ตึกกาเตียงเตียงกา และซึกรัสเซียไปดิน ไปกินจะได้นางรัสเซีย ตีมีลองลู่ใหญ่ไว้น้ำ ในเมืองยูเครนเอาไว้ ปอขามาตัว อเมริกัน ออกมาลาดว่าตีส่งโดนโหปากมัน ปีนอกจากคือเมืองสันลอย โดนอันว่าอะไรมันมีหลายเมียว โดนขาตัวตายเนี่ย คามิกาเซ่ ก็มีไหมฮะกว่ามากขึ้นที่ไหนก็มี ปึ้ง ก็ไหลกาเตียงหนึ่งลำเนี่ยก็ลงมากขึ้น ที่ไหนก็มีอันขึ้นกาเพียงสิบลำ อเมริกันเขาได้โดนเล็กๆก็มีโดนใหญ่ๆก็มีโดนแต่ต่างหมากสิยื้อใส่ตีเดียวทีหนึ่งทำมันรู้แล้วก็มีเอาไว้ ปอขามาด้วยวันมือไหนที่ได้ว่าขึ้นจันทน อเมริกันยังลาดว่าเตส่งเงินแทงหนึ่งปากล้านดอลลาร์ จอยแถมซึกยูเครน ด่าห่างเฮียนเสตึกรัสเซียออกวานออกเมืองกว่า ปอขามาด้วย เมื่อเดียวในรัสเซียที่เรียกว่าแห้งอ่อนๆตกกว่ายามไว้ ลองย้อนอุปโอ เนื้อโตเนื้อต่างเนื้อเผือนเจอได้ก็ มีข่าวว่องเวียงมาบริเวณฝ่ายของรัสเซียเอาไว้ ย้อนสังนาเนี่ย รัสเซียมีลองลู่ใหญ่ตายตั้งนำเลทั้งหลายตีเมืองยูเครน จำสองหมื่นก็ รัสเซียยังหลู่ลายเหี่ยมตายกวนวันกวนเมืองปีนก่อปีนกองเอาไว้เมื่อนังดังยูเครนเขาออกมาพิยาที่ไหน อันไทยห้องว่าสังหารหมู่ คอมมิวนิสต์เมือกมาเรื่องจึงหมอกกาหือนี่ ปีดอกเขาขาด้วยเอามัน รัสเซียนี่ก็เป็นปีไอของมันเพียงกำหนึ่ง มันเป็นคอมมิวนิสต์ เกินซ้ายผายซ้าย เมือกมาหมอกกาหือ เมื่อเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเงาลายวันเมืองหือหึงคืนใหญ่ เมืองเหลือไผก็ใครมีพระวาจาปานดีๆกวยจ้านาอำนาจว่าเจ้าเก่านั้นเป็นหนึ่งภายคอมมิวนิสต์และเข้าทิ้งซิมเมืองรัสเซียอ่าเมืองยูเครน ลอยศึกรัสเซีย รัสเซียก็มีลองลู่หาย ไว้ตายดังนำเลยทั้งหลายไปได้เป็นเฮือหมินห้ากาเตี้ยงเตี้ยงกาจ้ากว่าที่ไหน เฮือหมินก็พัดเอาหมิน เหนือยูเครน เย้าก็กาเตียงเตียงกาก็กวยตั้งนำเลยทั้งหลาย ปีดอกหูปันแหง ปอขามาตุย ลื่นสุดมาได้แต่เด็ก ลู่อย่าตายนำเลยกวย ซุ่มซึกนั่น เฮาขาตุย ตีเป็นฝ่ายรัสเซียซุ่ม เมื่อวันตั้งในเข้ามา สามไผ่สี่จริงเอาไว้ในเวียดเวียงเมืองหลวงอันเฮาขาหอเคียบของยูเครน จอมจึงลงวโลดิมีร์ เซเลนสกี้เนี่ย ให้งานฮาวหัน เสร็จ โฮมดัง กวนเมืองยูเครนโตสุเรติกดอลึบตึกแบบซึกรัสเซียออกกว่า เลื่อนสุดมาเจ๋งเลยล่ะ หิมหอมเมืองหลวงจากกว่าจะในรัสเซียหรือสีตูมหรือสีก็ไปหมด ว่ามังกันดังดอนบัส ตีกว่าเตียนกันดังลูฮัน ยากโดเนตอารัสเซีย เส้นหับห้องว่าให้ตกอยู่ในมือของรัสเซีย ตั้งตั้งนี่มันเป็นเมืองของยูเครนปีดองหูปันแหงทั้งหลาย เออตีในใน ปีดอขาเปิดด้วยนี่ ซึก ตึกกันเปิ้นนำตัวดีนาซึกกันนั่นกุ้ย เผาปีดังการเมืองล่ะ ปองว่าวันเมื่อได้ป้อในด้านการเมืองแต่ ยูเครนนั่นอ่องปีกว่าที่เรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลัง เมืองรัสเซียกวาดผ่าน การเงินรัสเซียพี่น้องขาด้วยในวันเมื่อได้ จุมรัสเซียเขาอันมาเลยดังภูเก็ตท่าหูหินเมืองไทย จองเขาทุกข้ากวาดผ่านเมืองไทย หอเดียวก็มีเงินจ่ายตีกินข้าวก็มี หลวงบองจึงเมืองไทยจ่อยเอาไว้ ย้อนสลาการเงินรัสเซียในเปิ้นปิกอึดเป็ดอ่ำปันใจยาว ลู่เลียวกว่า กอบไหน ป้อมีเฮียงเงินก็ ตาเรเฮ็ดตาเรเฮียนซึกหลงตึกเมืองหนึ่งเมืองหนึ่งนั่นเข้าหึงไหลเท้าปอดกันนั่นกุ้ย กอบไหนแหละอมาได้เป็นต่อหลอดนอสติม อัน ต่อต่อสิได้เข้ามือดังยุโรป จากว่าที่ใน อันเป็นก๊าซเป็นแก๊สของรัสเซียก็ตั้งโซนของยุโรปก็ละว่าเฮาได้ปีกอื่นแหละเตรียมปึงป้าเตรียมใจ ของเมืองรัสเซียย่อ ปองว่ารัสเซียเนี่ย กุนก้าตั้งขายตั้งสิ่งทั้งหลายนั่นก็ตีตกยุบยอมจำเอาไว้ เมืองอเมริกันนั้นเป็นมหาอำนาจฝ่ายดิโมคราซีก็ช่วยแถมกำแถมเมืองยูเครนเอาไว้ กับในนาโต้สามสิบเมือง โซนของยุโรปจื้อในเปิ้นก็อยู่ภายยูเครนหลายๆลื่นสุดมา รัสเซียนั้นหายใจยาก ปีนอหูปัญหาทั้งหลายอันปูตินตึกมึนตาอาปากสิได้ลาบาเกาแก่ในมีเขได้ มีคอมมิวนิสต์ หมางเมืองอันตึกปันเฮียงไว้กานั่นกุยปีดอค่ะปักตาตุยหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นการเรียนเพี้ยนอันไทยมันฮอการศึกษา เสียงก็ไปลองข่าววันการเมืองเมืองดอกเมืองตึกกัน อ่าใจกวนเออขึ้นมังการเหมือนนังเมืองใด ตรงตักปีน้องเฮาปันแหง เอาไว้เพราะว่าเขามาโหสิบโหซาวโหปากถึงไม่ดี ยูเครนเมื่อไรโดนจะได้ก็ตีส่งซึกรัสเซีย ลงมืออะไรกว่าตั้งสิ่งทั้งหลาย ป้อมอยู่เปิดด้วยลองในรัสเซียที่ดีซุ้ม แน่นอนตรงตักกันไว้ปอกคำสองมังสูงค่ะ